เปิดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดของพี่น้องชาวตำบลพระกลางทุ่งของเราในวันนี้ อันนี้ขออนุญาตเรียนเชิญ
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำแขกผู้มีเกียรติเพิ่มเติมนะครับผม ไม่ทราบว่าท่านผบ.ร้อยตชดที่235ครับพันตำรวจโทณัฐวุฒิใจสุขครับ มาร่วมด้วยนะครับ ท่านผบ.ร้อยคนใหม่นะครับ
ครับตอนนี้จะเป็นการ เดินขบวนพาเหรดออกจากสนามนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติอยู่บนเวทีขยับออกมาข้างในนิดหนึ่งครับผมครับ เดี๋ยวเราจะเดินพาเหรดออกจากสนามนะครับ วงดุริยางค์นะครับ ให้ท่านตีอยู่กับที่นะครับ แล้วก็ตีจังหวะเข้ากันนะครับ ในส่วนของการเดินออกจากสนามนะครับ ให้เดินผ่านหน้าเวทีนะครับ เริ่มจากหมู่หนึ่งก่อนนะครับ อ้าวเริ่มครับ หมู่หนึ่งครับ เดินมาทางนี้เลยครับ เดินมาผ่านหน้าท่านประธานนะครับ
ครับท่านผู้ใหญ่สาธินี จันแดงมีบ้านหมู่ที่1ครับนำขบวน พระกลางทุ่งหมู่ที่1
พร้อมด้วยท่านบันเทิงเงินแสนเวียงนะครับ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งหมู่ที่1นะครับนำทีม นักกีฬาหมู่หนึ่งนะครับ เข้าร่วมการแข่งขันในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ที่ท่านเดินผ่านประธานแล้วก็เข้าเต็นท์ประจำที่หมู่บ้านได้เลยนะครับ
หมู่ที่2ครับวัดกลางท่าท่านผู้ใหญ่ขวัญใจมหาโพธิ์ประจำทีครับ วัดกลางท่าหมู่ที่2พร้อมกับท่านพิเชษ อัครศรีวงศ์ครับสปตหมู่ที่2
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่าน ผู้ใหญ่ขวัญใจมหาโพธิ์และก็ท่าน พิเชษฐ์อัครศรีวรนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งหมู่ที่2พร้อมผู้นำชุมชน พี่น้อง บ้านพระกลางท่าหมู่ที่2นะครับ อันนี้เป็นขบวนโรงเรียนพระรหัสนครนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่าน ผู้อำนวยการนะครับ ท่านธนิตแก้วมณีชัยนะครับ ที่ได้นำคณะคุณครูและก็นักเรียนเข้าร่วมทำการแข่งขันในปีนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับสำหรับบ้านลุงเฮครับผู้ใหญ่นงเยาว์พรหมาลักษ์พร้อมกับท่านนพรัตน์กีมโนครับสปตหมู่ที่3
สีชมพูสดใสเลยนะครับ หมู่3นี้ก็ เป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับโอ้โหสีชมพูสดใสเลยนะครับ ตามด้วยหมู่ที่4ท่านผู้ใหญ่พุทธชัยเกษรราช
แล้วก็ท่านเพชรรุ่งมิควานครับสปตหมู่ที่4
อันนี้บ้านนายกเด้อบ้านนายกสวัสดิ์อันนี้ <laughs> มีป้ายรณรงค์ด้วยนะครับออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับ ต่อไปหมู่ที่5ครับ
นำทีมโดยท่านผู้ใหญ่เยาวลักษณ์ขนัดโหนะครับผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงเนี่ยครับ ผู้หญิงแก่งจากหมู่ที่5พร้อมกับท่านสวต สุริยันเพียพลนะครับหมู่ที่5
แต่งตัวสวยๆนะครับโอ้ยลูกหลานเราแต่งตัวสวยงามนะครับ เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับ
ลำดับต่อไปครับบ้านนาทานครับโดยการนำของท่านกำนันสงครามแก้วสว่าง แล้วก็ท่านประธานทองรู้บุญจูครับหมู่ที่6นะครับนาทาน
โอ้ยบ้านเนี่ยเพื่อนก็บ่น้อยหนานะมีแต่ผู้นำนะครับ มีทั้งท่านกำนันแล้วก็ท่านประธานสภานะฮะ เจ้าของแชมป์วอลเลย์บอลทุกๆสมัย
ตามด้วยบ้านโพนแพงครับผู้ใหญ่หงสามนาถ ท่านเลิศเกียรติศรีคาครับสบตหมู่ที่7ท่านผู้ใหญ่หงสามนาถ
หมู่7นะครับโพนแพงนะครับ
ท่านผู้ใหญ่ณรงค์ศิริวงศ์ครับบ้านโพนแพง ท่านสบตชวลิตศิริวงศ์หมู่ที่8
บ้านหนองกุญแจนี้ก็ส่งนักกีฬาทั้งฟุตบอลตะกร้อวอลเลย์บอลนะครับส่งครบนะครับ
ตามด้วยบ้านเหล่าน้อยครับผู้ใหญ่ธนาฝ่ายและแสง พร้อมกับท่านสบตบุญครองศิริวงศ์ครับนำทีมเข้ามา
ในบ้านท่านเลขาเด้อในบ้านเลขานายกครับผม ท่านผู้นำชุมชนของเราสุดยอดทุกๆชุมชนเลยนะครับ
บ้านหลักศิลาใต้ครับผู้ใหญ่เทวราชพลโลกานำทีม พร้อมกับ ท่านร้อยตำรวจเอกนรินทร์ยุทธมนพครับสบตหมู่ที่10
เลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่ง นะครับมาด้วยโอ้บ้านนี้เพิ่นเลี้ยงปลานิ่นหลายนะครับปลานิ่นเต็มริมแม่น้ำโขงครับบ้านนี้ครับ ปลานิ่นใหญ่อร่อยอร่อยนะครับ
หมู่10มา70ชีวิตนะครับบ้านใหญ่ หลักศิลาใต้
ใครอยากได้ปลานิลไปขายไปกินนะครับต้องมาที่หลักศิลา มาที่พระกลางทุ่งครับ วันนี้นี่ฟุตบอลเนี่ยหลังศิลา FC นี่ก็เข้าชิงนะครับวันนี้
ประธานร่วมบ้านศรีบุญเรืองครับผู้ใหญ่ศักดิ์สิทธิ์สารสิทธิ์ ท่านร้อยตำรวจเอกสมบูรณ์เชิญยุทธครับสบตหมู่ที่11
บ้านที่มีพระธาตุน้อยนะครับเป็นที่ตั้ง นะ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับ เข้มแข็งในการพัฒนาแล้วก็การ